รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชม คันนี้เป็น Honda PCX 150 ที่วิ่งแค่ 9,000 โลเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยมากๆ ผมให้ 90% นะครับ ยางหน้าหลังนะฮะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่งก็คือยางหน้าหลังของเก่ามันแห้งนะครับ ผมเปลี่ยนของใหม่ทั้งหน้าและหลังให้ คุณผู้ชมดูดิฮะ คีบกลางยางยังอยู่เลยเห็นไหมครับ ตุ่มยางยังอยู่เลย ทั้งหน้าและหลังนะคุณผู้ชม ย้ำว่าทั้งหน้าและหลัง แล้วคุณดูดิฮะดิสเบรกหนาเตอะเลยนะครับผมแทบไม่สึกเลยนะฮะเพิ่งเริ่มสึกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมรถบ้านมือเดียวปี 2018 แต่จด 62 หรือปี 2019 นั่นเองนะครับผมนะ นี่นะฮะให้ดูสภาพรอบคันมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆขนแมวแบบนี้นะครับผมอันนี้รับได้แน่นอนกันอยู่แล้ว ยกเว้นใครอยากได้ป้ายแดงคันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นธรรมดาของรถมือ2นะครับแข้งเครื่องสวยลูกยางสะอาดตานะครับและที่สำคัญเลยนะฮะนี่ฮะยางหลังเช่นเดียวกันนะครับผมเปลี่ยนให้ด้วยนะฮะยางหลังสวยๆใสๆเลยนะครับผมมาดูใต้ท้องรถกันนิดนึงนี่คุณจะเห็นเลยนะครับว่า ใสมากคุณผู้ชมเห็นแล้วเห็นนู่นไหมเห็นนู่นไหม เนี่ยน็อตหัวเหลืองยังอยู่เลยนะครับผมใหม่จริงนะครับผมอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ถ้อยเสียสวยๆนะครับผม สะอาดตานะครับผมฝั่งนี้ริ้วรอยขีดข่วนตามการใช้งานมีบ้างเป็นธรรมดานะฮะของรถมือสองอย่างที่บอกกันไปนะครับขีดข่วนขนแมวเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วก็จะมีพวกรอยหินดีดอะไรพวกนี้นะฮะเป็นธรรมดานะครับของรถที่เคยผ่านการใช้งานมานะครับเอาง่ายๆ100 โล1,000 โลบางทีบางคันก็มีกันแล้วนะครับผมเนี่ยรอยหินดีดอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เห็นไหมคือดูมันรู้เลยนะครับว่ามันไม่ล้มไม่ชน แต่ว่ามันมีหินดีดหรือว่าเวลาขับขี่แล้วมันกระเด็นมาโดนกระเด็นกระดอนมาโดนอะไรอย่างนี้นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูเก๊ะตรงนี้กันบ้างปึ๊บนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมใส่เอาไว้ให้นะแล้วก็มาดูด้านหลัง ปึ๊บเปิดเบาะปั๊บเบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับผม book service มีนะครับแล้วก็เครื่องมือมีใต้เบาะนะครับ helmet in ใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบแล้วหลังจากนั้นตรงนี้โซนนี้สามารถใส่ gadget อะไรได้อีกนะครับผมนะเลขเครื่องเลขโครงเช็คให้แล้วตรงเรียบร้อยพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับโอเคนะฮะหลักๆประมาณนี้ไปขนมาจากจันทบุรีเลยนะครับคันนี้นะเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าจะเป็นไงกันบ้างตัวนี้รองรับ E20 91 95 และโซฮอลนะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะ PCX เนี่ยของค่าย Honda เขาเนี่ยประมาณ 4-50 โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นได้ไม่ยากเลยนะครับก็เรียกได้ว่า เครื่องยิ่งใหม่ยิ่งรุ่นใหม่เนี่ยยิ่งประหยัดน้ำมันมากๆนะครับฟิล์มกันรอยเขาติดมาให้เห็นไหมครับว่ารักรถขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะนี่ปิดไฟผ่าหมากออกก่อนนะครับมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ODO 9,000 โล trip 700 total อ๋อมี trip กับ total มีแค่นั้นนะครับแล้วก็สามารถ set trip ได้ average บนหน้าจอเนี่ยจะขึ้นอยู่ประมาณ 32 โลลิตร อันนี้เขาใช้ในเมืองนะฮะมันก็อาจจะกินน้ำมันขึ้นนิดนึงนะครับอยู่ที่การขับขี่ของคนด้วยนะถ้าบิดเด้งบิดเด้งหรือว่าอยู่ในเมืองบ่อยรถติดบ่อยๆนะครับก็กินเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดขี่ออกชานเมืองบ้างต่างจังหวัดบ้างบอกได้เลยประหยัดมากๆ40กว่าโลลิตรมีเห็นนะครับมี idling stop ให้อีกต่างหากขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับนี่กำซ้ายสตาร์ทขวาทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยไม่มีเสียงแปลกปลอมใดๆทั้งสิ้นมาดูควันขาวกันมีไหม โอ้โหนิ่มๆเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยรถขยื่นเลยนะ ไม่มีควันขาวไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับผมแล้วก็เลขกิโลข้างบนเดี๋ยวผมบิดให้ดูอีกที เลขกิโลขึ้นนะครับกำซ้ายปุ๊บนี่เป็นศูนย์นะครับผมก็เขาจับความเร็วที่ล้อหลังพอเรากำเบรกซ้ายมันก็เลยเป็นศูนย์นะครับไฟหน้า LED นะครับนี่ นี่นะครับปุ๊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 บนะสองชั้นนะครับผมมี daytime running light ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดปกติหมดชิลยังสวยอยู่นะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาติดหมดไฟท้ายติดไฟเบรกล่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่ครบถ้วนนะครับใช้งานได้ครบหมดเลยมีน้ำมันเท่าไหร่ มีอยู่นะครับไม่มีดูดนะครับให้ไปด้วยเลยไฟ idling ไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard ติดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังผมเช็คให้เรียบร้อยบนหน้าจอก็ติดนะไฟสูงไฟต่ำอะไรติดครบหมดเห็นไหมฮะแล้วก็ ปิดตรงนี้ idling stop นี่ครับกดแล้วทำงานนะฮะเห็นไหมกดแล้วทำงานนะ เรียบร้อย make sure ให้นะครับผม idling stop เป็นไปได้ผมก็ไม่ใช้นะเพราะว่ารถเดี๋ยวมันติดติดดับๆนะครับมันไม่ค่อยดีกับแบตเตอรี่แล้วก็ไม่ค่อยดีกับลูกสูบเท่าไหร่นะครับมันจะเกิด oxidation เกิดขึ้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนึกภาพเหล็กที่มันเย็นมันร้อนเย็นมันร้อนเร็วๆนะฮะมันจะเสื่อมได้เร็วกว่าอะไรที่มันร้อนคงที่นานๆหรือว่าเย็นคงที่นานๆนะครับมันไม่เกิดการเสถียรภาพมันต้องการถ่ายเทความร้อนอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับผม หลักๆประมาณนี้นะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้นะฮะผมเปลี่ยนยางหน้าหลังให้ใหม่ service อะไรให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้เรียบร้อยแล้วด้วยขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 53,900 บาทคุณผู้ชมแค่ค่ายางก็เป็นพันแล้วนะฮะแล้วสภาพเนี่ยปกติถ้าหมื่นกว่าโล 20,000 โลเนี่ย5354 เห็นกันได้แบบชัดเจนกันอยู่แล้วแต่ตัวนี้ 9,000 โลคุณผู้ชมยางใหม่หน้าหลังถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวในราคาแค่ 53,900 ช้าอดแน่นอนราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดอยู่แค่500 บาทเท่านั้นเองครับ500 บาทเนี่ยส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านนะฮะจะบอกว่า500เนี่ยไปโคราชชลบุรีเนี่ยค่าน้ำมันค่าทางด่วนก็เกินแล้วนะครับแต่เราก็จัดให้คุณได้WOLFPER Bike จัดให้คุณได้ในราคานี้นะครับผมนี่ค่าส่งถูกที่สุดอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนค่าส่งไม่เป็นภาระคุณแน่นอนนะครับอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่2ตัวเช็คสกรีน 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่บัตรยางหน้าหลังเปลี่ยนมาให้ใหม่ของใหม่มือหนึ่งน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ใช้ได้เลยนะครับผมแกะห่อพร้อมใช้เลยนะฮะ service ให้ตัวเช็คให้นะครับผมส่วนบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวคุณผู้ชมดิดูดิ ล้อแม็กยาง swing arm อะไรพวกนี้คือมันสวยนะคุณผู้ชมรอยน้อยมากๆนะคันนี้นะครับ 53,900 หารถเอาไว้ใช้นานๆในงบแค่ 50,000 เนี่ยคุ้มค่ามากๆเพราะว่ามือหนึ่งเนี่ยนะฮะรวมแสนไปแล้วนะ Pcx นะครับแล้วมันเป็นพิกัด 150 cc ที่ทนทานไม่ค่อยจุกจิกนะครับแล้วรุ่นนี้ไม่มีปัญหาเรื่องเฟืองดำอะไรทั้งนั้นเลยนะฮะทนไปเลยใช้งานยาวๆและเป็นรุ่นที่มีตัวกันสั่นสะเทือนของชุดแฮนด์ด้านในแล้วด้วยนะมันไม่ถ้าตัวต่ำกว่านี้จะไม่มีตัวที่เก่ากว่านี้จะไม่มีแต่ตัวไฟ2ชั้นนะมันมีแล้วแล้วล้อแม็กมันเป็นลายใหม่ตัวใหม่หน้ายางมันกว้างกว่าตัวรุ่นที่แล้วนุ่มนวลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นและราคาลงมาดีมากๆแล้วด้วยนะครับผมช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 นะครับจองก่อนได้ก่อนมีคันเดียวนะครับผมช้าอดแน่นอนนะฮะสวยๆเร้าๆราคาดีแบบนี้ห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวไปดู NMAX Y Connect ก็ดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่อยากจะขายรถสแกน QR Code มาเลยนะครับเรารับซื้อถึงที่ให้เงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับผมไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะดูถูกใจโอนจบเลยขนได้ทั่วประเทศไทยสู่ไฮโกลกเราก็ไปนะครับไปดู NMAX กันต่อครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตัวนี้ Yamaha NMAX ตัว Y Connect ปี 2021 นะครับมีของแต่งและมีของเดิมมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยทั้งคันเนี่ยปะปายไปด้วยน็อตสแตนเลสนะครับเรียกน็อตสแตนเลสไม่ถูกเขาเรียกน็อตไทเทนะฮะตัวหนึ่ง80 บาท 60 บาทแล้วแต่ความใหญ่ความยากของตัวงานนะครับผมนี่การเบรกคลัตช์เป็นงาน CNC สามารถปรับยืดหดได้นะฮะคุณดูน็อตตัวนี้ไขน็อตคลายออกสามารถยืดหดให้แบบแล้วแต่มือบางคนมือใหญ่นะครับก็กางออกมาเพิ่มได้นะครับปลอกแฮนด์กันลื่นของ NMAX นะครับผมมีตัวกันลื่นที่เท้านะฮะของ NMAX นะครับเป็นงาน CNC เช่นเดียวกันนะครับนี่อันนี้มีที่แขวนแกงด้วยนะพ่อบ้านแม่บ้านถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผมด้านท้ายไฟสี smoke นะครับผมแต่งสวยงามเท่านั้นเองนะฮะอ่ะดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมก็ตรงไหน ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่น็อตไทเทได้ตัวนี้มันดียังไงรู้ไหมฮะคือด้วยความที่มันเป็นน็อตสเตนเลสนะฮะแต่ทำสีไทเทอะไรพวกนี้นะ มันจะเป็นสนิมได้ยากมากๆคุณผู้ชม ข้อดีของมันเลยคือมันจะเป็นสนิมได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ตัวนี้นะฮะถามว่ามีตำหนิบ้างไหมมีจุดพิจารณาครับอันนี้เขาเคยพิงมานะครับแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เรียบร้อยนะครับผมเปิดมาให้ดูนะฮะตัวนี้จะมีทั้ง book service มีทั้งสมุดคู่มือรับประกันเข้าศูนย์มาแทบทุกระยะเลยนะคุณผู้ชมเข้ามาแทบทุกระยะเลยนะฮะรถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบคุณดูนี่ฮะ ที่พักเท้ายางยังอยู่เลยนะครับกั้นเบรกสองข้างยังอยู่เลยนะครับนี่ที่พักเท้าอีกอันหนึ่งนะฮะที่เป็นยางก็ยังอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใส่เดิมๆนะครับย่อมทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงกันไปนะฮะโอเคหลักๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบคันนะครับแล้วก็สิ่งที่เราตรวจสอบนะฮะตัวนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีนะครับเอาไปคือพร้อมใช้งานได้เลยทันทีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าไมล์กันนิดหนึ่งนะครับ เขาดูแลมาค่อนข้างดีนะฮะเสียว service มาแบบว่าจะเต็มในเล่ม book service เนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ยตอนนี้มัน20,000กับ700โลแต่เขา service ตอน 19,900 มาแล้วแต่นะครับผมจะบอกว่าทาง WOLFPER Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกนะครับผมเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานกันเลย 4,000 โลเข้าไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะอ่ะมาดูจุดพิจารณาอีกข้อหนึ่งแต่ว่าทุกคนต้องดีใจแน่นอนนะครับยางคุณก็จะเห็นว่าเอ้ยมันก็ปกติดีนะครับผมนะไม่มีอะไรเลยแต่นี่ครับนี่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราตรวจสอบได้แต่ว่าผมสั่งของอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับนี่คือตะปูมันอย่างนี้นี่มันทะแยงมาอย่างนี้เลยนะครับผมมันจิ้มโดนแก้มยางนะครับเพราะฉะนั้นคือถามว่าปะได้ไหมมันก็ได้ steam ก็ได้แต่มันไม่ดีแน่ๆเพราะว่ามันใกล้แก้มยางเกินไปเดี๋ยวผมเบิกยางใหม่มือหนึ่งให้เลยนะครับผมของใหม่ให้นะครับเอาไปใช้งานได้เลยแต่ตอนนี้คือถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบนี้เราถึงเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้ยางหมดเกลี้ยงหรือว่าอะไรหรือเปล่า 20,000 โลมันจะหมดอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็ให้ดูเลยนะครับว่า 20,000 โลแท้ๆเลยนะครับดอกยางเนี่ยยังเหลืออยู่เลยนะครับแต่เราเปลี่ยนให้นะนี่แข้งเครื่องสวยไหมครับ mark เดิมอะไรพวกนี้ยังใสอยู่เลยนี่มอกที่โครงที่เฟรมเดิมสนิทเลยนะครับผมมาดูฝั่งในด้านในกันบ้างนี่เห็นไหมฮะพวกที่เป็นโลหะเนี่ยสวยมากๆมาดูฝั่งนี้ด้วย นี่ฮะ swing arm ก็สวยโช้คก็ใสนะครับผมนี่เครื่องไม่เคยเปิดเลยเห็นไหมฮะสนิทสนิทประเก็นเดิมเลยนะครับผมสภาพโดยรวมทั้งคันสวยใช้ได้เลยนะครับอ่ะเปิดกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถกันนะครับจับถ้อยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆไม่มีการ warm เครื่องมาก่อนแต่อย่างใดนะครับผมมากำสตาร์ทตรงนี้เลยนะฮะ นี่เบาๆทีเดียวติดเลยนะครับผมมีระบบ Stop Start System มีไฟผ่ามาหรือที่เรียกกันว่าไฟ hazard มาให้เรียบร้อยเลยด้วยนะครับอ่ะตรงเมนูกดตรงนี้นะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปจาก ODO เป็นทิป1ทิป2นะครับผมนี่เห็นไหมฮะแบตเตอรี่นะครับผม traction control อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับตัว Y Connect กับตัวไม่ Y Connect เนี่ยมันต่างกันตรงนี้ด้วยนะฮะคือมันไม่ได้มีแค่ว่าไอ้ระบบ Y Connect เอาไว้เชื่อมต่อมือถือนู่นนี่นั่นนะครับแต่จุดสำคัญของตัว Top Y Connect เนี่ยคือ traction control ครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะบิดคันเร่งให้ดูนะตอนที่มันขาตั้งคู่ traction control มันจะทำงานครับ เห็นไหมฮะ ตัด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 เห็นไหมฮะ มันไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับนี่เห็นไหมฮะมันกระพริบให้ดูเลยคืออย่างนี้ครับ traction control เนี่ยมันจะเป็นการควบคุมระหว่างล้อความเร็วล้อหน้ากับความเร็วล้อหลังนะครับให้มันสมดุลเกิดเสถียรภาพกันนะครับคือมันจะได้ไม่ปลิ้นไม่ทำให้เกิดการสไลด์หรือว่า power slide นะครับผมทำให้รถล้มได้ นอกจาก ABS แล้วถ้ามีจังหวะtraction control ด้วยนะครับมีจังหวะที่ได้ใช้ก็จะเป็นพวกแบบว่าขับรถด้วยความเร็วสูงอะไรพวกนี้นะครับผมท่านก็จะอาจจะได้ใช้แน่นอนนะฮะแต่อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่า traction control มันช่วยคุณเอาไว้ได้นะครับผมก็มีดีกว่าไม่มีนะครับผมแต่ถามว่าพิกัดนี้เนี่ยไม่มีเป็นไรไหมก็ไม่ได้ถึงว่าจะต้องเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับผมนี่โดยรวมนะฮะดิสเบรกก็ยังเหลือนะครับผมตามสไตล์รถ 20,000 โล มีเศษหินดีดมีอะไรบ้างนะฮะตามการใช้งานทั่วไปธรรมดานะแต่โดยรวมถือว่าสวยใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับมียางหลังนะครับที่ผมบอกนะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมรอของมาก่อนนะฮะโอเคนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนะครับไฟเลี้ยวติดหมดนะครับผมเช็คให้หมดนะฮะนี่ครับให้ดูกันไปเลยนะครับไฟท้ายติดสวยงามนะครับนี่ไฟท้ายไฟเบรกครบนะครับไฟเลี้ยวหน้าหลัง นะครับนี่ติดครบนะครับนี่ครบถ้วนนะครับผมควันขาวไม่มีเครื่องดีนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องปั๊บมาคุยกันเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับผมเปิดราคาแค่เพียง 62,900 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม 62,900 บาทนะฮะปี 2021 นะครับผมเป็นตัว Y Connect ตัวท็อปด้วยนะคุณผู้ชมครับยางหลังที่เห็นไปนะฮะผมเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้ด้วยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีอีกต่างหากนะครับผมเรียกว่าโคตรคุ้มนะฮะ62,900 นี่รวมส่งให้ด้วยนะกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาส่งฟรีปทุมธานีส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดที่ไกลๆนะครับค่าส่งโคตรถูกนะฮะอย่างโคราชชลบุรีเริ่มต้นแค่500 บาทไม่ให้เริ่มต้นโคราชชลบุรีทั้งจังหวัด500 บาทต่างหากนะครับผมคือเหมารวมเลยนะฮะคิดดูแล้วกันค่าน้ำมันค่าทางด่วนเนี่ยไม่ได้เลยแต่เราคิดแค่500 บาทเท่านั้นคุณอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันดีกว่านะครับอำเภออะไรจังหวัดอะไรรับรองว่าค่าส่งไม่เป็นภาระคุณแน่นอนค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมโอเคอันนี้เรื่องการจัดส่งเรื่องแรกเรื่องที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง WOLFPER Bike เห็นไหมฮะมีตะปูตำยางเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ เราวิเคราะห์แล้วนะครับผมว่าสตรีมไม่ดีป่าไม่ดีแน่นอนนะครับในกรณีแบบนี้เราเปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้เลยเราใส่ใจคุณภาพให้คุณเลยนะครับ นะฮะตรวจเช็ค20 จุดให้ถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายให้ฟรีอีกต่างหากนะครับผม และบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike ให้อีก 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะฮะจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ซื้อแล้วต้องสบายใจหายห่วงแบบนี้เลยนะครับผมอ้าว จัดไปนะครับ ใครที่หาไว้อยู่นะฮะไม่อยากได้แพง ไม่อยากได้แบบโอ้โห70,000กว่าอะไรแบบนี้นะครับหาแค่ 60,000 ต้นๆ คุณก็ได้ตัวท็อป Y Connect รถบ้านแท้ๆ มือเดียวสภาพสวยๆ แบบนี้นะฮะไปใช้งานแล้วด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ จะบอกว่าราคานี้เนี่ยได้แค่ Pcx ตัวเก่าเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ตัวนี้คุณได้ทั้ง traction control ได้ทั้ง ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง ซึ่ง Pcx ตัวเก่าไม่มีนะครับผมนี่แล้วมีระบบ Y Connect ให้อีกนะครับ คุ้มสุดคุ้มแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ห้ามช้าเด็ดขาดนะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดครับคุณผู้ชมครับ 0646363635 0646363635 จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะฮะ ID Line ผม @w635 นะครับผมใครอยากจะขายรถราคาสูงที่สุด สแกน QR code หรือแอดไลน์มาได้เลยนะครับนี่เราให้ราคาสูงจริง รับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับสบายๆเลยนะฮะไปถึงรถสวยจบโอนเดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมสบายเรียบง่าย บริการถึงที่สุไหงโกลกเราก็ไปจังหวัดอะไร เราก็รับซื้อนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ